สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยเช้านี้เช้าที่สดชื่นสดใส บรรยากาศดีค่ะ แต่ว่าฝนกันยัง ฟ้ากันยังครึมๆอยู่นะคะ หลังจากที่มื้อคืนฝนตกมาอย่างแฮงแล้วก็ตกงามพร้อมนะคะฝนตกหมดคืนฟังเสียงอึ่งฮ้องเลยค่ะพี่น้อง เสียงอึ่งฮ้องอึ่งอ่างอึ่งอ่างนะคะ น้ำด้านบ้านด้านข้างบ้านยายน้องพิมพ์เต็มเลยค่ะ อึ่งฮ้องแตกแซวแซวเลยค่ะพี่น้อง ฟังเสียงค่ะ ฟังเสียงเลยค่ะ ฟังเสียงอึ่งฮ้องเลยค่ะ จับอึ่งกันเด้อค่ะพู้นล่ะค่ะ เห็นน้ำบ่ค่ะ น้ำเต็มเลยข้างบ้านค่ะ อึ่งกำลังฮ้องค่ะ <laughs> หลังจากที่ตื่นเช้าขึ้นมาบ่ทันได้ล้างหน้าเลยค่ะ มาเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเลย ว่ามันบรรยากาศสดชื่นขนาดไหน สดชื่น สดชื่นบักคักเลยค่ะพี่น้อง สดชื่นมากเลย โอ้ ก็เลยว่า โอ๊ย เดี๋ยวถ่ายเอาบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะคะเนาะว่ามันอากาศสดชื่น แล้วก็เสียงอึ่งฮ้องนำนะคะ เห็นได้ยินบ่ค่ะพี่น้อง สดชื่น สดชื่น โอ้ อากาศช่วงเช้าค่ะ หายใจให้ลึกๆเต็มปอดนะคะ ก็จะได้สดชื่น ฟังเสียงอึ่งไปพร้อม <laughs> เห็นบ่คะ อากาศดีค่ะ นกจับอยู่น่ะอยู่ปลายต้นนั่น เหงาตอกซอกอยู่ มันถูกฝนนะคะ น่าสงสารมัน ฟังเสียงค่ะ เป็นไงคะ สดชื่น สดชื่นค่ะ เห็นไหมคะ นะคะ เป็นไงคะพี่น้อง อึ่งฮ้องยามมื้อเว็น <laughs> เช้าที่สดชื่นสดชื่นค่ะ แล้วพ้อกันใหม่เด้อค่ะ คลิปหน้า มื้อนี้เก็บภาพบรรยากาศเช้าของวันที่ มื้อนี้วันที่ 26 แล้วค่ะ เช้าวันที่ 16 พฤษภาคม ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย